สำหรับการบ้านของงานชิ้นที่ สิบสอง นะครับ ก็เป็นการหาค่า เซตานะครับ เมื่อกำหนดคู่อันดับมาให้นะครับ ว่าตรงกับเซตาเท่าไหร่ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปดูวงกลมหนึ่งหน่วยกันนิดนึงนะครับ วงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือบนแกน x ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายของแกน x จะติดลบ ด้านขวาของแกน x จะเป็นบวก คือเครื่องหมายของค่า x นั่นเองนะครับ ส่วนค่า y นะครับ ค่า y ด้านบนจะเป็นบวก ด้านล่างจะเป็นลบนะครับฉะนั้นเวลาเราเช็คเครื่องหมายเนี่ยนะครับ เราก็เช็คแค่ว่ามันอยู่เครื่องหมาย x มันอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา เครื่องหมาย y มันอยู่ด้านบนหรือด้านล่างนะครับ แค่นั้นเอง ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือที่อยู่ในกรอบสีเขียวเขียวเหล่านี้นะครับ จะต้องจำให้ได้นะครับ คือถ้าเป็นบวกทั้งหมดเนี่ยโอเคแหละเราได้ตัวไหนเราตอบตัวนั้นได้เลย อย่างเช่น ถ้าโจทย์ถามที่รูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองเราตอบที่ปลายส่วนหกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบวกทั้งคู่มันอยู่ในภาคที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในภาคที่หนึ่งเนี่ย ถ้าไปอยู่ในภาคที่สองต้องจำให้ได้ว่าอ๋อต้องลบหนึ่งก่อนแล้วก็ส่วนส่วนส่วน n ถ้าอยู่ภาคที่สามต้องบวกหนึ่งก่อนแล้วส่วน n ถ้าอยู่ภาคที่สี่ต้องคูณสองแล้วก็ลบหนึ่งแล้วก็ส่วน n นะครับโอเคทีนี้หลักการหาคู่อันดับก็ หลักการเดิมครับ มองตรงนี้เป็นนิ้วก้อยนะครับนี่ไงมันเรียงตามนี้เลยเห็นไหมนะครับเรียงตามตามนิ้วเลยนะครับ เรียงตามนิ้วนะครับนั้นถ้าสมมติว่างอนิ้วนางเข้ามาคู่อันดับก็จะได้เป็นรูทสามเพราะด้านซ้ายมีสามนิ้วด้านขวาเหลือหนึ่งนิ้วนะครับ ก็เป็นรูทสามส่วนสองกับรูทหนึ่งส่วนสองนะครับก็เป็นคู่อันดับตรงนี้ ทีนี้มาดูการบ้านของเรานะครับ การบ้าน ตัวแรกนะนะครับ อันดับแรกคือเราเช็คคู่อันดับก่อนถูกไหมเอาไม่ใช่เราเช็คจตุภาคก่อนถูกไหมภาคที่เท่าไหร่ล่ะข้อหนึ่งอันดับแรกนะครับ เราต้องเช็คว่าเครื่องหมายเป็นลบ x เป็นลบ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับครูวาดว่า x เป็นลบตัวอยู่ทางซ้ายครับ y เป็นบวกอยู่ด้านบนภาคที่สองครับภาคที่สองต้องหาเป็น n ลบหนึ่งส่วนสองด้วยส่วน n ถูกไหมครับทีนี้เรามาดูว่าแล้วพายของเราเนี่ยนะครับพายของเราจะเป็นส่วนเท่าไหร่นะครับอ่าทีนี้จากตรงนี้เราต้องเก็บนิ้วยังไงก็ได้ให้เหลือทางซ้ายหนึ่งนิ้ว นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลางนี่คือสามนิ้วถูกไหมอันนิ้วนางเราต้องงอเข้ามาถูกไหมครับแล้วก็เหลือนิ้วก้อย แบบนี้นะครับ ถ้าถามว่านิ้วนางตรงเนี้ยของเราเท่ากับกี่องศา อันนี้ก็คือพายส่วนอะไรนิ้วนาง ไปส่วนสามคือไปส่วนหกเพราะมันคือสามสิบองศาถูกไหม นะครับถ้าสามสิบองศา ถ้าสามสิบองศาจะเท่ากับพายส่วนหก นะครับ สามสิบองศาคือพายส่วนหก ถ้าหกสิบองศาคือพายส่วนสาม อันพายส่วนหกสรุปว่าเราได้ค่า n คือหกนั่นเอง ถูกไหมครับพอ n คือหกก็เราก็แทนเอา n เท่ากับหกตรงเนี้ยไปแทนด้านบน นะครับเป็นหกกับหก หกลบหนึ่งเหลือห้าส่วนหก พาย นะครับก็ได้เป็น ห้าส่วนหกพายนั่นเอง ห้าพายส่วนหกหรือห้าส่วนหกพาย ก็เป็นคำตอบ นะครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองอันดับแรกก็เหมือนกันครับเช็คจตุภาคก่อนเลย อ่า x เป็นบวก x เป็นบวกอยู่ด้านขวา y เป็นลบอยู่ด้านล่าง จตุภาคที่สี่นะครับขวาล่างคือจตุภาคที่สี่ นะครับ ซึ่งจตุภาคที่สี่ต้องเอาไปคูณสองก่อนแล้วลบไปหนึ่ง ซึ่งทีนี้ ด้านด้านด้านนี้สามนิ้วหนึ่งนิ้วอ้าวแสดงว่าครูสามารถเอารูปเดิมมาได้เลยถูกไหม ก็คือพายส่วนหกเหมือนกัน ถูกไหมครับ เพราะมันมันก็คือสาม กับหนึ่ง นะครับ เพื่อเป็นพายส่วนหกแสดงว่า ตัวเลขก็เอาหกไปแทนเหมือนเดิมครับหกคูณสองนะครับ หกคูณสองก่อนได้สิบสอง สิบสองลบไปหนึ่งก็เหลือสิบเอ็ด งั้นก็ได้เป็นสิบเอ็ดพายส่วนหก นะครับ ก็ตอบเลยครับเป็นสิบเอ็ดพายส่วนหก ข้อที่สาม นะครับข้อที่สามนี้ จตุภาคที่เนี่ยนะครับจตุภาค ที่ เหมือนเดิมครับ x เป็นลบอยู่ด้านซ้าย y เป็นบวกอยู่ด้านบนจตุภาคที่สองอีกแล้วเนาะนะครับ จตุภาคที่สอง n ลบหนึ่งเหมือนข้อหนึ่งอะไรเมื่อกี้ข้อหนึ่งก็คือ n ลบหนึ่งเหมือนกันเห็นไหม ส่วน n อุ้ยขอโทษกูเขียนเลขลำดับตรงนี้ผิด หนึ่งก่อน อันที่สองนะครับก็คือ ต้องเป็นสองนิ้วกับสองนิ้วก็คือต้องนิ้วกลางนั่นเองถูกไหม นิ้วหัวมือนิ้วชี้นะครับแล้วก็งอนิ้วกลางก็มา นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อย นะครับ อันตรงเนี้ยนิ้วกลางก็คือสี่สิบห้าองศาหรือเท่ากับปลายส่วน สี่นั่นเองนะครับ ต้องจำให้ได้นะ นะครับทีนี้แทนแทนแทน n ด้วยสี่ก็เป็นสามพาย ส่วนสี่เป็นคำตอบ นะครับแทน n ตรงนี้ด้วยสี่ เพราะเราได้ตัวส่วนตรงนี้เป็นสี่ไง นะครับ นะคำตอบก็จะกลายเป็น สามพายส่วนสี่ ข้อที่สี่ครับ ลบกับลบ x ลบด้านซ้าย y ลบด้านล่าง นะครับ ดังนั้นสิ่งแรกก็คือ จตุภาค ที่สาม นี่ตรงนี้ขวาล่าง หรือซ้ายล่างจตุภาคที่สาม นะครับซึ่งจตุภาคที่สามเนี่ยต้องเอามันมันเกินหนึ่งพายมาถูกไหมมันเกินตำแหน่งพายก็คือบวกไปหนึ่ง นะครับ ส่วนนิ้วเนี่ยต้องเหลือแค่หัวแม่มือนิ้วเดียว แล้วก็งอนิ้วชี้เข้ามา ถูกไหมครับ วาดอย่างนี้สวย แล้วก็นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นะครับนิ้วชี้ ซึ่งนิ้วชี้เนี่ยตามหลักแล้วจะตรงกับ หกสิบองศาหรือพายส่วนสามนั่นเองนะครับ ฉะนั้นพอได้ว่า n ของเราคือสามก็เอาสามไปบวกหนึ่งนะครับ n ของเราคือสาม n เป็นสาม สามบวกหนึ่งได้เป็นสี่ สี่พายส่วนสามนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสี่พายส่วนสาม ข้อที่ห้า ศูนย์ หนึ่งเคยบอกไปแล้วนะครับถ้าเป็นศูนย์ หนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องคิดอะไรมากดูที่แกนได้เลยนะครับ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์อยู่บนจะต้องอยู่บนแกน y นะครับ y เป็นลบหนึ่งอยู่ด้านล่าง ถูกไหมครับ x เป็นศูนย์จะได้อยู่บนแกน y เพราะ x เป็นศูนย์คือตรงนี้ ตรงนี้ก็ตรงนี้ นี่คือ x เป็นศูนย์นะครับ และ y เป็นลบหนึ่งก็คือตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับตามจตุภาคแล้วตามตำแหน่งแล้วคือสองร้อยเจ็ดสิบองศา หรือเท่ากับสามพายส่วนสองนั่นเองนะครับ ข้างบนเนี่ยมันเป็นพายส่วนสอง ข้างล่างก็จะเป็นสามพายส่วนสอง นะครับเพราะตรงนี้มันคือสองพายส่วนสองหรือที่เราจำกันว่าก็คือพายแหละจริงๆมันคือพายแหละ นะครับแต่ถ้าเรานับนึกออกไหมตรงนี้คือหนึ่งพายส่วนสอง สองพายส่วนสองอันนี้ก็จะเป็นสามพายส่วนสอง นะครับดังนั้นด้านล่างตรงนั้นนะครับจะเป็นสามพาย ส่วนสอง ต่อไปศูนย์ หนึ่งครับ ก็จะ x เป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ x เป็นศูนย์เหมือนเดิม y เป็นหนึ่งก็อยู่ด้านบนครับ ซึ่งด้านบนก็คือเก้าสิบองศาหรือเท่ากับพายส่วนสอง ก็ตอบเลยครับพายส่วนสอง นี่คือคำตอบของทั้งหมดนะครับของการบ้าน ครั้งที่สิบสอง นะครับโอเค หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ